เรามีจุดแข็งที่ว่าเราเป็น one stop service เราได้ทั้งรูป เราได้ทั้งวิดีโอ เราได้ทั้งกราฟิก แล้วก็ยิ่งช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะเน้นพวกออนไลน์ แล้วก็สื่อต่างๆที่ต้องใช้ลงโซเชียล สื่อต่างๆที่ต้องใช้โปรโมททำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น คือมาจ้างเราเราก็จบหมดอะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ เป็นฟรีแลนซ์ด้านถ่ายภาพ แล้วก็สไตลิสต์สินค้าอาหาร แล้วก็รวมไปถึงวิดีโอค่ะ ในแพลตฟอร์มของ Fastwork มี 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยเป็นงานถ่ายภาพ ซึ่งบวกกับงานสไตลิสต์ไปด้วย แล้วก็งานวิดีโอ บวกกับงานสไตลิสต์ แล้วก็จะมีอีกงานก็คือเป็นกราฟิกค่ะ รูปดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ คือรูปอาหารอ่ะ มันมีหลายองค์ประกอบด้วยกัน 1. การจัดวาง 2. Lighting 3 ก็คือทำยังไงให้มันได้ช็อตที่เขาเรียกว่าเป็น hero shot ทำให้รูปมัน attractive ได้มากที่สุดอะค่ะ อันนี้จะยาก แนวที่ถนัดที่สุดก็จะเป็นแนวอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เราสามารถ create เมนูได้เอง ยกตัวอย่างสินค้าอาจจะเป็นแบบพวกผงผักอะไรเงี้ยค่ะ คือสินค้ามันแค่ชงดื่ม แล้วทำยังไงที่แบบมันได้มากกว่าการชงดื่ม คนอื่นสามารถทำตามได้ง่าย โดยที่เราต้องคิดเมนูจากตัวผงผักตัวเนี้ย เราไม่ต้องการที่แบบให้มันยากเกินไปให้คนดูแบบทานได้ง่ายขึ้น บางคนอาจจะเบื่อว่าแค่ชงแล้วดื่ม ลูกค้าต้องเตรียมคือรูป reference ที่อยากได้ เราจะไปใน way ไหน คือจะไป light tone dark tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจุดประสงค์ objective ของงานนั้นๆ แล้วก็ถ้ามีแบรนด์ CI ของสินค้า มันก็จะตอบโจทย์ด้านความเป็นอัตลักษณ์ของบริษัท หรือความเป็นอัตลักษณ์ของร้านอาหารได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องสี เรื่องสไตล์ เรื่อง mood and tone เข้ามาเกี่ยวข้อง ว่ามันต้อง match มันต้องแบบ relate ไปกับตัว identity ของลูกค้า ทุกอย่างคือต้องคุมโทน คือลูกค้าสามารถส่งอาหารมาให้เราถ่ายได้โดยการแยก ingredient แล้วเรามาอุ่นเอง แล้วก็เรามาจัดองค์ประกอบเองอะไรทั้งหมดค่ะ แล้วก็ ถ่ายภาพแล้วก็ส่งให้ลูกค้า โดยที่เราไม่ต้องเดินทาง สิ่งที่ลูกค้าคิดอะก็คืองานสไตลิสต์เป็นงานที่ราคาค่อนข้างสูง แต่จริงๆอะเราคุยได้หมด เราอยากเปิดรับได้ทั้งแบบธุรกิจหลาย ๆ สเกล แล้วเราอยากจะเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด ทุกระดับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถทักเรามาได้ตลอดว่าขายอะไรแล้วมีงบประมาณเท่านี้ทำอะไรได้บ้างให้สินค้าเขาดูดี เรามีจุดแข็งที่ว่าเราเป็น one stop service เราได้ทั้งรูป เราได้ทั้งวิดีโอ เราได้ทั้งกราฟิก แล้วก็ยิ่งช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะเน้นพวกออนไลน์ แล้วก็สื่อต่างๆที่ต้องใช้ลงโซเชียล สื่อต่างๆที่ต้องใช้โปรโมททำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น คือมาจ้างเราเราก็จบหมดอะ เราก็รู้สึกเห็นใจเหมือนกันช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็พยายามช่วยเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสเกลเล็กสเกลใหญ่ สามารถคุยกับเราได้ค่ะ เราสามารถทำงานใน budget ที่ลูกค้าต้องการได้